กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้เข้าร่วมฟังการนำเสนอทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรินทร์ อินทร รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม ขออนุญาตนำเสนอผลงานวิจัยสถาบันภายใต้หัวข้อ สมรรถนะวิชาชีพแผนกอาหารและเครื่องดื่ม ของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพสาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม ที่มีผลต่อความพึงพอใจของสถานประกอบการด้านธุรกิจโรงแรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูหลักการและเหตุผลกันนะคะ ค่ะ สำหรับวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ มีหน้าที่ผลิตกำลังคนส่งสู่ตลาดแรงงานนะคะ แล้วก็ได้มีการพัฒนามาตรฐานการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นสมรรถนะวิชาชีพนะคะ ซึ่งได้มาจากการกำหนดมาตรฐานวิชาชีพของผู้ประกอบการ แล้วก็แปลงมาตรฐานอาชีพมาเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ จึงทำให้สมรรถนะของผู้สำเร็จการศึกษาเป็นไปตามมาตรฐาน วิทยาลัยเองก็มีนโยบายสนับสนุนให้ผู้สำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาการโรงแรม ได้มีการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ แล้วก็มุ่งเน้นไปที่สมรรถนะวิชาชีพของแผนกอาหารและเครื่องดื่ม ดังนั้นการพัฒนาหลักสูตรรวมถึงการฝึกงานนะคะ ก็จะต้องให้ความสำคัญรวมถึงส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยนำเอาสมรรถนะที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียนหรือว่าห้องปฏิบัติการไปออกทดลองใช้หรือว่าออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพ แล้วก็เพื่อให้ได้มาซึ่งผู้สำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพ ทางผู้วิจัยก็ได้มีการสำรวจแล้วก็เอ่อสอบถามเรื่องของความพึงพอใจของสถานประกอบการด้านธุรกิจโรงแรมค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ ก็คือเพื่อศึกษาสมรรถนะวิชาชีพแผนกอาหารและเครื่องดื่มของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม ที่มีผลต่อความพึงพอใจของสถานประกอบการด้านธุรกิจโรงแรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยมีตัวแปรต้นต้น สาม ด้านนะคะ ได้แก่ด้านความรู้ ด้านทักษะ และก็ด้านทัศนคติ ซึ่งมีตัวแปรตามก็คือผลของความพึงพอใจของสถานประกอบการด้านธุรกิจโรงแรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ ก็ได้แก่บุคลากรที่ปฏิบัติงานของสถานประกอบการด้านธุรกิจโรงแรมที่มีนักศึกษาของเราเนี่ยไปฝึกงานในแผนกอาหารและเครื่องดื่มจำนวน ยี่สิบห้า แห่งค่ะ ผู้วิจัยใช้ประชากรทั้งหมดเป็นกลุ่มตัวอย่างเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพนะคะของเอ่อการ ดำเนินการในครั้งนี้นะคะ ซึ่งผู้วิจัยก็ได้มีการประชุมครูแล้วก็นักศึกษาเพื่อเตรียมศึกษาข้อมูลในการจัดทำเครื่องมือด้วย แล้วก็ทำความเข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการเก็บข้อมูลจากสถานประกอบการที่มีนักศึกษาของเราเนี่ยไปฝึกงานเฉพาะแผนกอาหารและก็เครื่องดื่ม ซึ่งก็มีมากมายหลายที่นะคะ แล้วก็นำเอาความต้องการของสถานประกอบการเนี่ยมาปรับใช้ในการเรียนการสอนด้วย และก็ผลการวิจัยนะคะในด้านที่มากที่สุดเนี่ยก็จะได้แก่ความพึงพอใจในด้านทักษะ ซึ่งสถานประกอบการมีมากที่สุดนะคะ นี่ก็จะเป็นตารางแสดงค่าเฉลี่ย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของแต่ละด้านนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านความรู้ เดี๋ยวเราจะมาสรุปในตอนท้ายกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นด้านทักษะที่มีข้อมูลถามไปหลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของด้านทัศนคติ นะคะ โดยสรุปผลการวิจัยได้ดังนี้ค่ะ ในด้านความรู้นะคะ นักศึกษามีความรู้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับงานบริการเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ส่วนในด้านทักษะเนี่ยนักศึกษาสามารถต้อนรับลูกค้าในห้องอาหารได้อย่างถูกต้องนะคะ นี่ก็จะเป็นอันดับแรกนะคะ ส่วนด้านทัศนคตินะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยนักศึกษาให้บริการลูกค้าได้อย่างมีความสุข อันนี้เป็นสิ่งที่ทางสถานประกอบการเอ่อ ที่มีบุคลากรดูผู้ดูแลนักศึกษาได้เป็นผู้ตอบมานะคะ เป็นข้อที่เราจะสรุปผลการวิจัย นะคะ ในด้านข้อเสนอแนะค่ะ ข้อแรกนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมเนี่ยนำผลจากงานวิจัยมาปรับแผนการจัดการเรียนรู้ของอาจารย์ผู้สอนให้ตรงตามสมรรถนะที่สถานประกอบการต้องการ เพื่อที่เราจะได้ส่งนักศึกษาในรุ่นต่อไปเนี่ยให้ได้ตามความต้องการของสถานประกอบการให้มากที่สุดนะคะ ข้อเสนอแนะข้อที่สองค่ะ ผู้บริหารนะคะ ประสานความร่วมมือกับสถานประกอบการด้านธุรกิจโรงแรมนะคะ เพื่อจัดทำโครงการความร่วมมือทวิทวิภาคีต่อไปนะคะ โดยที่ผลของการวิเคราะห์สมรรถนะวิชาชีพเนี่ยเพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรปวชได้ศึกษาต่อในหลักสูตรปวสในระบบทวิภาคีนะคะ รวมถึงผู้สำเร็จการศึกษาในหลักสูตรปวสเนี่ยก็ได้งานทำทันทีนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ผู้บริหารได้ได้ รับมาแล้วก็ทางผู้วิจัยได้เสนอแนะไปนะคะ ส่วนข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ก็คิดว่าเราก็ควรศึกษาความต้องการในการรับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยสำหรับธุรกิจโรงแรมเนี่ยในแผนกอื่นๆด้วยนะคะ นี่ก็เป็นข้อเสนอแนะในเรื่องของการทำวิจัยในครั้งต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอผลงานวิจัยนะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะหากท่านคณะกรรมการนะคะมีข้อคำถามหรือว่าข้อเสนอแนะนะคะทางผู้วิจัยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มีโอกาสได้ตอบคำถามแล้วก็ได้พบกันในโอกาสต่อไปค่ะขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ